ตอนนี้ก็ได้ความสุขอีกขั้นหนึ่ง ความสุขขั้นนี้ก็คือความสุขจากการกระทำ แต่เป็นการกระทำให้มันดีก็เลยเรียกว่าการสร้างสรรค์ ก็เกิดมีความสุขชนิดใหม่ก้าวอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าความสุขจากการสร้างสรรค์เป็นการก้าวจากความสุขจากการศึกษานะก็ต่อเนื่องกันความสุขจากการศึกษามาและความสุขจากการสร้างสรรค์ก็ตามมา อันนี้ ความสุขจากการสร้างสรรค์ก็ มาทำให้คนที่มีช่องทางมีความสุขเพิ่มขึ้น แล้วข้อดีของมันก็คือว่า มันทำให้การกระทำมีความสุข ซึ่งต่างกับฝ่ายเสพ ถ้าเด็กอยู่ในการอยู่ในขั้นของการหาความสุขจากสิ่งเสพ แกต้องได้รับการบำรุงบำเรอเป็นฝ่ายรับจึงจะมีความสุขถ้าแกต้องทำอะไรแกก็จำใจฝืนใจแกก็ทุกข์ จนกระทั่งทำให้การกระทำนี้เป็นความทุกข์ไป การกระทำจะมีความหมายเป็นความทุกข์สำหรับนักเสพ นี้พอมาเป็นนักสร้างสรรค์อยากจะทำอะไรแต่อะไรให้มันดีนี่การกระทำกลายเป็นความสุข เมื่อการกระทำเป็นความสุขการสร้างสรรค์เป็นความสุขเด็กก็จะเข้มแข็ง เด็กที่เป็นนักเสพไม่อยากทำอะไรการกระทำเป็นความทุกข์ก็จะอ่อนแอลงไปใช่ไหม แล้วก็วนเวียนอยู่ในทุกข์เพราะว่าไม่สามารถจะสร้างสรรค์อะไรได้ก็จะต้องแย่งชิงอย่างเดียวต้องหาต้องเอาต้องรับ ต้องได้ ตอนนี้สามารถเป็นผู้กระทำนะ ทีนี้เราก็สามารถฝึกต่อไปอีกพอเด็กมีความใฝ่รู้ใฝ่ดี ใฝ่ศึกษาใฝ่สร้างสรรค์มีความสุขแบบใหม่ขยายมิติแห่งความสุขออกไป แกก็สามารถมีจิตสำนึกในการศึกษาจิตสำนึกในการฝึกตนอีก พอเราสามารถพัฒนาถึงขั้นนั้นได้จิตเด็กมีจิตสำนึกในการฝึกตน เด็กที่มี ความใฝ่สร้างสรรค์ชอบทำการสร้างสรรค์อยู่แล้ว เจอสิ่งที่ทำยากแกก็ชอบแกก็มีความสุขจากการทำสิ่งที่ยากอีก นะตอนนี้ไม่กลัวความยากแล้วมีความเข้มแข็งขนาดที่ว่าสิ่งที่จะทำให้คนทั่วไปเกิดความทุกข์คนพวกนี้ไม่ทุกข์ซะแล้วนะนี่ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง สิ่งที่ยากสิ่งที่เป็นปัญหาคนทั่วไปนั้นเมื่อไม่ได้ฝึกก็แน่นอนว่าต้องเกิดความทุกข์ แต่คนที่ฝึกแล้วพัฒนาแล้วเจอปัญหาเจอสิ่งที่ยากมีจิตสำนึกในการฝึกตนมองเห็นว่าโอ้นี่เราจะได้ฝึกตนก็ชอบ ชอบก็เอาเลยพอทำเขาก็มีความสุขมีความยินดีได้เจอสิ่งที่ยากถึงขั้น มีจิตสำนึกในการฝึกตนก็มีความสุขในการทำสิ่งที่ยากเพราะว่ายิ่งยากยิ่งได้ฝึกตนเองมากนะดีใจชอบใจมีความสุข ตอนนี้สบายเลยโอกาสที่จะทุกข์ก็น้อยเหลือเกินแหละนะคนที่เป็นอย่างนี้ ถ้าคนที่เป็นนักเสพไม่พัฒนาก็อยู่เท่าเดิม อยู่ขั้นพื้นฐานแก อยากเจอแต่สิ่งที่ได้ที่ชอบใจจะเสพท่าเดียวมีทุกข์เหลือเกิน และไอ้สิ่งที่เสพนี่มันต้องเพิ่มปริมาณดีกรีด้วยมันเลยยิ่งลำบาก สิ่งที่ เคยให้ความสุขในปริมาณเท่านี้ดีกรีเท่านี้ต่อมาก็ไม่มีความสุขแล้วเกิดทุกข์จากการเบื่อหน่ายจากการรอคอยจากการไม่ได้ผิดหวังอย่างที่พูดมาแล้วนะเยอะแยะและแถมมา จะต้องทำอะไรก็ทุกข์นะเจอสิ่งที่ไม่ชอบใจก็ทุกข์มันวุ่นวายไปหมดนะ แล้วก็เจออนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งที่ตัว ได้มาครอบครองห่วงกังวลกลัวจะพลัดพรากพอพลัดพรากก็สูญเสียก็เกิดความทุกข์ยังไม่สูญเสียไปก็มีความหวาดหวั่นอะไรอีก มันทุกข์มันเยอะทีนี้พอเราพัฒนาเด็กขึ้นมานี่ตอนนี้หลายหลายช่องทางและมิติแห่งความสุขนี่ขยายไปเยอะเลย นะตอนนี้เรามีอะไรบ้างล่ะ เรามี หนึ่งสุขพื้นฐานเราไม่เสียจากแหล่งของความสุขของชีวิตคือธรรมชาติแวดล้อมเพื่อนมนุษย์แล้วก็กิจกรรมแห่งชีวิต แล้วก็มามีโภชเนมตัญญุตาการบริโภคด้วยปัญญา การบริโภคพอดีเข้ามาสร้างดุลยภาพแล้วก็มีการพัฒนาชีวิตใช้ตาดูหูฟังไม่ใช่เพียงเพื่อเสพแต่เพื่อการศึกษาสนองความใฝ่รู้ เสร็จแล้วก็พัฒนามาสู่การที่ว่ามีความสุขจากการสร้างสรรค์จากการทำสิ่งทั้งหลาย คือการมีความสุขจากการกระทำนั่นเอง มีความสุขจากการกระทำก็ เข้มแข็งขึ้นมาแล้วมีจิตสำนึกในการศึกษามีความสุขแม้แต่ในเกิดจากการเจอสิ่งที่ยากสุขไปหมดนะ อันนี้ต่อมาก็ในอันนี้กิจกรรมแห่งชีวิตก็ดีเป็นหมดนะตอนนี้จะโยงกลับไปหากิจกรรมแห่งชีวิตใช่ไหมเพราะการกระทำของเขาที่ทำให้เขามีความสุขนั้นเขาก็อยู่กับกิจกรรม ในชีวิตของเขาได้สบายไปหนุนในข้อนี้ นี้อีกอันหนึ่งก็คือ การอยู่กับร่วมกับเพื่อนมนุษย์ที่ว่าอยู่ได้ไมตรีจิตมิตรภาพมีความจริงใจไม่หวาดระแวงก็เป็นความสุขสบายอย่างหนึ่ง ทีนี้ก็พัฒนาต่อไปที่ว่ามนุษย์อยู่กับสิ่งเสพ คิดจะได้จะเอานะก็มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ มีความหวาดระแวงเพราะกลัวการแย่งชิงกลัวได้เปรียบเสียเปรียบ อันนี้ก็เราก็พัฒนาว่าอย่าเอาแต่คิดได้คิดเอา ให้คิดให้ด้วย ก็มาพัฒนาในเรื่องทานกัน นะจากการที่มนุษย์อยู่กับวัตถุแสวงหาวัตถุ มุ่งจะได้จะเอา ก็เลยให้มีด้าน การให้เข้ามาดุลยภาพ พอมีการให้คิดจะให้ ก็จะมองเพื่อนมนุษย์ด้วยความเข้าใจมองเห็นสุขทุกข์ของผู้อื่น ก็เอื้อต่อการที่จะเกิด คุณธรรมคือเมตตากรุณาตอนนี้เมตตากรุณาก็มา ความเมตตากรุณาก็เป็นการอยากให้ผู้อื่นมีความสุขอยากช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ พอมีตัวนี้ขึ้นมาก็จะทำให้เราให้ด้วยความสุขการให้กลายเป็นความสุข มนุษย์ก็จะมีความสุขจากการให้อีกจิตใจของผู้มีความสุขจากการให้ก็เป็นประดุจจิตใจของบิดามารดาที่รักลูก รักลูกให้แก่ลูกก็มีความสุขนะ นี้พอมีความรักเพื่อนมนุษย์มีเมตตากรุณาให้กับเพื่อนมนุษย์ ก็มีความสุขต่อไปพัฒนาคุณธรรมอื่นเช่นศรัทธา เชื่อ ซาบซึ้งในคุณค่าของการทำความดีนะเห็นว่าการบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์บำรุงพระศาสนานี้ ช่วยให้โลกมีสันติสุขนะเป็นการดำรงธรรมะไว้แก่สังคมมองด้วยปัญญาเห็นกว้างไกลขึ้นมาพอเกิดศรัทธาไปมีการให้ไปช่วยเหลือบำเพ็ญประโยชน์หรือไปบำรุงกิจการที่เป็นกุศลบำรุงพระศาสนาก็มีความสุขอีกจิตใจก็มีความสุขจากการให้ นั้นคุณธรรมที่พัฒนาตอนนี้ก็ทำให้เรามีความสุขจากการให้ มาหนุนในการอยู่ร่วมสังคมให้ อยู่ด้วยความสุขยิ่งขึ้นมนุษย์ก็จะไม่แปลกแยกจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะและแถมมีความสุขมากขึ้นจากการอยู่ร่วมด้วย ตกลงว่า เราก็ได้ความสุขจากแหล่งหนึ่งก็คือจากทานคือการให้ โยงไปหาคุณธรรมในใจคือเมตตากรุณาก็พัฒนาไปพร้อมกันด้านนอกพัฒนาทานคือการให้ด้านในพัฒนาเมตตากรุณา นะเป็นคุณธรรม ก็เยอะแล้วเนี่ยนะครับทีนี้ต่อไปก็ยังมีการฝึกอีกว่าอ้าวฝึกยังไงฝึกว่าให้ เป็นผู้ที่ว่าสามารถมีความสุขได้มากจากวัตถุ น้อยๆเออ แต่ก่อนนี้ก็ ต้องมีวัตถุเสพมากที่สุดจึงจะมีความสุขมากที่สุด ต่อมาก็มีดุลยภาพว่าไม่จำเป็นต้องเสพมากเพราะมันอาจจะเป็นอันตรายเป็นโทษทั้งแก่ชีวิตและแก่สังคมและแก่ธรรมชาติแวดล้อม แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในขั้นเสมอตัว ทีนี้ก็พัฒนาต่อไปสิพัฒนาการที่ว่าเราเก่งสามารถ มีความสุขได้มากด้วยวัตถุน้อย นี่เป็นความสุขในด้านวัตถุ อันนี้หลักนี้เรียกว่าสันโดษนะสันโดษก็คือความพอใจในสิ่งที่มีที่ได้ มี ได้มาเท่าไหร่มีความสุขได้ทั้งนั้น วัตถุเนี่ยพอเพียงจำเป็นกับการมีชีวิตอยู่ ถ้า ใช้วัตถุน้อยมีความสุขได้มากหรือว่าสามารถมีความสุขได้โดยวัตถุน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นก็เป็นความมักน้อยไปเลย เรียกว่าอภิชอภิชตา นะก็ไม่ต้องการเกินจำเป็น ถ้าสันโดษนี่ยังเอาแค่ได้เท่าไรก็ยินดีเท่านั้น อันนี้ อันนี้ก็จะได้ประโยชน์พัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแต่ว่า ตอนนี้ก็ต้องขอแทรกเข้ามาว่าเรื่องความสุขก็ต้องระวัง เราบอกแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่า แม้ในความสุขที่ชอบทำก็อย่าได้ไปสยบหลงมัวเมาใช่ไหมไปติดไปหลงตอนเนี้ย สันโดษนี่เป็นต้นเป็นตัวอย่างของการที่อาจจะเกิดความหลงความเพลินติดในความสุข เพราะว่า ได้วัตถุมาเป็นของตนเท่าที่ได้ที่มี ก็สันโดษก็มีความสุขได้ ก็พอใจก็สบายแล้ว สบายแล้วติดหลงเพลินในความสุขไม่นำเอาสันโดษไปเป็นปัจจัยแห่งการพัฒนาชีวิต ก็ตกอยู่ในความประมาททำให้เกิดความเสื่อมเพราะนั้นสันโดษที่ไม่มี ความสัมพันธ์กับธรรมะข้ออื่นที่จะก้าวต่อไปก็เป็นตัวความประมาทไปนะเพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสเรื่องสันโดษว่าเป็นความประมาทได้ เพราะไปสันโดษในแง่อะไรเพราะไปสันโดษในกุศลธรรมนั่นเอง แค่สันโดษในวัตถุเองมันก็ไม่ได้เสียหาย แต่ว่ามันไม่ไปต่อเชื่อมเป็นปัจจัยแห่งการ พัฒนาชีวิตหรือเพียรพยายามเข้าถึงสิ่งที่ดีงามเพราะตอนนี้ก็เลยต้องเอาสันโดษเนี่ยไปโยงกับเรื่องกิจกรรมแห่งชีวิตเลย นั้นด้านหนึ่งสันโดษนั้นทำให้เรามีความสุขง่ายในวัตถุน้อยนะ ถ้าพูดง่ายๆว่าสันโดษทำให้สุขง่ายในวัตถุน้อย เพื่ออะไรก็เพื่อได้ออมเวลาแรงงานและความคิดเอาไว้ เพราะว่าเมื่อสันโดษในวัตถุสิ่งเสพเราก็ไม่ต้องไปมัวครุ่นคิดไม่ต้องไปมัวเที่ยวทะยานริ้นดิ้นรนแสวงหาสิ่งเสพนะแล้วไม่ต้อง ไม่ไม่เสียทั้งเวลาแรงงานและความคิดในการไปแสวงหาวัตถุเสพ เราสุขง่ายในวัตถุน้อยวัตถุเท่าที่มีเราสุขแล้วเราก็เอาเวลาแรงงานและความคิดนั้นไปทุ่มเทให้แก่การทำสิ่งที่ดีงามที่เรียกว่ากุศลธรรม อันนี้สันโดษก็จะมีประโยชน์เป็นตัวเชื่อมเป็นปัจจัยแห่งการพัฒนาชีวิตเป็นสันโดษที่ไม่ลอยไม่หยุด ไม่ขาดตอนไม่ตันถ้าเป็นสันโดษชนิดที่ว่า เออมีวัตถุแค่นี้ฉันก็สุขแล้วสุขและสบายก็เลยนอนก็เป็นสันโดษขี้เกียจเป็นสันโดษประมาท เป็น เป็นโทษ ทีนี้สันโดษที่เป็นคุณก็อย่างที่ว่าสุขง่ายในวัตถุน้อยเสร็จแล้วก็เอาเวลาแรงงานและความคิดที่ออมไว้ได้นั้น ไปอุทิศทุ่มให้แก่การทำสิ่งที่ดีงามที่เรียกว่ากุศลธรรมต่อไปก็ไปรับกันกับเรื่องความไม่สันโดษในกุศลธรรมก็ไปรับกับเรื่องฉันทะ ความใฝ่รู้ใฝ่ดีนะแล้วก็รับกับเรื่องของการมีจิตสำนึกในการศึกษา พอรับกันดีก็ทีนี้ตัวมีงานมีการอะไรมีหน้าที่สิ่งที่ดีงามที่จะทำ ก็เลยเอาเวลาแรงงานและความคิดที่สงวนได้จากการสันโดษในวัตถุนี้ไปทุ่มเทให้แก่การทำงานทำการทำหน้าที่ของตัวเอง นี้ทำงานทำการด้วยจิตใจที่รักมีความใฝ่ดีมีฉันทะรักงานนั้นด้วย แล้วทำใจก็ไม่ห่วงไม่กังวลกับเรื่องวัตถุเสพด้วยก็เลยมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการทำการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม งานก็เลยได้ผลด้วยจิตใจก็เป็นสุขในการทำงานด้วยเลยได้อีกอันหนึ่งเพราะนั้นสันโดษนี้ก็จะเชื่อมสองอันเข้าด้วยกันคือหนึ่งได้ความสุขจากวัตถุแม้น้อยเท่าที่มีสองทำให้ไปมีความสุขจากการทำการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามทำกิจการงานหน้าที่ได้สองเลย แล้วประโยชน์ก็คือการเบียดเบียนกันน้อยลง นะแล้วพร้อมกันนั้นก็มาช่วยสร้างสรรค์สังคมด้วยการทำกิจการงานหน้าที่ได้ผลด้วย นะสันโดษนี่เป็นตัวเชื่อมนะเป็นตัวฝึกที่สำคัญ แต่ว่าเป็นทั้งในแง่ของ การได้สุขจากวัตถุแม้น้อยแล้วก็เป็นตัวหนุนการทำสิ่งที่ดีงามทำการสร้างสรรค์ให้ได้ความสุขจากด้านนี้ด้วย และผลประโยชน์แก่สังคมหรือส่วนรวมก็เกิดขึ้นมาด้วย นี่ก็ก้าวไปขั้นหนึ่งเป็นว่าสันโดษนี้ทั้งช่วยในแง่ของการสัมพันธ์กับวัตถุสิ่งเสพ ทั้งช่วยในแง่หนุนความสุขจากกิจกรรมแห่งชีวิตของตนเอง ก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ ทีนี้ เอาแล้วเรื่องสันโดษนี่เคยพูดไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมาพูดมากอีกพอพูดไปก็อดไม่ได้คอยจะ ลงไปในรายละเอียดมากเกินไป อันนี้พอสันโดษมาช่วยแล้วเราก็พัฒนาไปได้ทีนี้ก็พระพุทธเจ้าก็สอนแล้วให้ไม่สันโดษในกุศลธรรม ก็ไปเร่งสร้างสรรค์กุศลธรรมทำความดีงามมีความสุขจากการบำเพ็ญกุศลธรรมในการพัฒนาชีวิต ทั้งศีลสมาธิปัญญาก็พัฒนากันใหญ่ ทีนี้ก็ต่อไปก็เข้ามาสู่ภายในบ้างพระสันโดษนี่ยังคาบเกี่ยวโยงระหว่างภายในภายนอกเพราะเป็นความสัมพันธ์กับวัตถุด้วย อันนี้ความสุขยังไม่หมดพัฒนาต่อไปก็ความสุข จากศักยภาพของมนุษย์ที่มีความสามารถในการประดิษฐ์ในการปรุงแต่ง ซึ่งสัตว์ทั้งหลายอื่นไม่มีสัตว์ทั้งหลายอื่นนี่มันอยู่ยังไงก็อยู่งั้นตามธรรมชาติ เกิดมาอย่างไรก็ตายไปอย่างนั้นแต่มนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้นมนุษย์มีความสามารถในการปรุงแต่ง ในการประดิษฐ์เพราะฉะนั้นแกก็คิด สร้างสรรค์สิ่งโน้นสิ่งนี้ทำให้วัตถุเจริญงอกงามขึ้นมาเป็นเทคโนโลยีเป็นอารยธรรมเป็นสิ่งก่อสร้างประดิษฐกรรมอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะเป็นโลกของมนุษย์ขึ้นมานี่เกิดจากความสามารถในการประดิษฐ์และปรุงแต่งสร้างสรรค์ นี่การประดิษฐ์ปรุงแต่งสร้างสรรค์อันนี้มาจากไหนก็มาจากความคิดนั่นเอง นี่ความคิด ด้านหนึ่งของมนุษย์นั้นมาประดิษฐ์ปรุงแต่งวัตถุภายนอกเพื่อจะช่วยให้การเป็นอยู่ของตนเองนี้ ได้ปลอดภัยสะดวกเกื้อหนุนเป็นปัจจัยแห่งการมีชีวิตที่ดีงามยิ่งขึ้น แต่อีกอันหนึ่งก็คือมาประดิษฐ์สิ่งสำหรับเสพบำรุงบำเรอตัวเองไอ้ตรงเนี้ย ในการประดิษฐ์ปรุงแต่งสร้างสรรค์วัตถุเนี่ยมนุษย์ก็แยกกันไม่ค่อยออกระหว่างสองอย่าง ว่าแค่ไหนจะเป็นการประดิษฐ์ปรุงแต่งสร้างสรรค์เพื่อมาเป็นปัจจัยแห่งชีวิตที่ดีงามแค่ไหนจะเป็นการประดิษฐ์ปรุงแต่งสร้างสรรค์เพียงเพื่อมาสร้างสิ่งเสพบำรุงบำเรอตัวเอง เมื่อมนุษย์แยกไม่ได้อย่างนี้ไอ้จุดเด่นมันก็จะไปอยู่ที่การประดิษฐ์ปรุงแต่งสร้างสรรค์เพื่อ หาสิ่งเสพบำรุงบำเรอตัวเองพอไปอย่างนี้ลัทธินิยมบริโภคก็เจริญงอกงามต่อไปมนุษย์ก็เสื่อมเพราะว่ามนุษย์ก็กลายเป็นนักเสพใช่ไหมถ้าความเป็นนักสร้างสรรค์ก็จะหมดไปเพราะว่าไม่ได้ไปพัฒนาตัวเอง ก็ไปสนองความอยากความปรารถนาในวัตถุ นี่ก็คือวงจรของสังคมที่ว่าทำไมเจริญแล้วก็เสื่อมแต่ก่อนนี้ขาดแคลน นะทำให้ตัวเองต้องคิดค้นหาทางประดิษฐ์ปรุงแต่งสร้างสรรค์เพื่อจะให้มีปัจจัยมาช่วยให้ชีวิตอยู่ได้ดี นะก็เลย ทำให้เจริญงอกงามต่อมาไปคิดว่าการประดิษฐ์สร้างสรรค์ปรุงแต่งนี้เพื่อจะได้มีสิ่งเสพให้มากกลายเป็นนักเสพก็การสร้างสรรค์ก็อ่อนกำลังลงไป นี่ตกลงมนุษย์ยุคปัจจุบันนี้ก็แยกมันไม่ค่อยออก เพราะนั้นถ้าแกแยกออกแกก็จะ หันไปสร้างสรรค์ประดิษฐ์เพื่อให้วัตถุ ที่ได้เจริญงอกงามขึ้นมานี่ได้มีได้ เพิ่มพูนขึ้นมาเพื่อเป็นปัจจัยเกื้อหนุนแก่การมีชีวิตที่ดีงามและการสร้างสรรค์ให้สังคมนี้อยู่ดีมีสันติสุข ไม่ใช่เป็นการที่ไปสร้างสรรค์ประดิษฐ์เพื่อจะได้มีสิ่งเสพมาบำรุงบำเรอตนเองใช่ไหม เนี่ยจุดแยกที่สำคัญ อ่าทีนี้อันด้านหนึ่งแล้วก็แปลว่ามนุษย์นี่จากความคิดความสามารถในการปรุงแต่งประดิษฐ์สร้างสรรค์ก็มาประดิษฐ์วัตถุปัจจัยภายนอก เป็นวัตถุปัจจัยหรือเป็นวัตถุสิ่งเสพลองแยกเป็นสองศัพท์นะฮะ สร้างสรรค์ปัจจัยแห่งชีวิตที่ดีงามกับสร้างสรรค์สิ่งเสพสิ่งบริโภคบำรุงบำเรอ เนี่ยสองอย่างเนี่ย ถ้ามองในแง่พุทธศาสนาต้องสร้างปัจจัยไม่ใช่สร้างสิ่งเสพ ไม่ใช่สิ่งไม่ใช่สร้างสิ่งบำรุงบำเรอ ทีนี้ยังไงก็ตามอันทั้งทั้งทั้งสองนี้ก็ยังเป็นข้างนอกอยู่ แต่ว่าอันที่สร้างวัตถุภายนอกเป็นปัจจัยเนี่ยมันจะไปเชื่อมกับข้างในได้ พอเราสร้างวัตถุประดิษฐ์ภายนอกให้เป็นปัจจัยนี่มันก็ไปหนุนการพัฒนาชีวิตในด้านภายในการแสวงหาปัญญาการพัฒนา จิตใจให้ดีงามให้มีความสุขขึ้นมา นี่ในด้านภายในจิตใจเราก็มีการปรุงแต่งการปรุงแต่งภายใน ในตอนนี้แยกระหว่างการปรุงแต่งภายในกับภายนอกคิดปรุงแต่งมาสร้างสรรค์วัตถุปัจจัยสิ่งเสพในด้านหนึ่ง นี้ภายในก็คือการปรุงแต่งสุขทุกข์นี่เองมนุษย์ก็มีความสามารถอันนี้ด้วย มนุษย์ก็จะมีการปรุงแต่งจิตใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ปรุงแต่งกุศลธรรมอกุศลธรรมปรุงแต่งความสุขและความทุกข์ ทีนี้มนุษย์ที่เพ่งมองไปข้างหน้าข้างนอก ในการหาสิ่งเสพบำรุงบำเรอตัวเองก็จะไม่ได้พิจารณาไม่รู้จักแยกแยะว่าตัวเองไม่ได้เอาใจใส่ว่าในเวลาเดียวกันภายในจิตใจตัวเองนี่ตัวเองปรุงแต่งอะไร ปรุงแต่งสุขหรือปรุงแต่งทุกข์ เมื่อไม่เอาใจใส่ปรากฏว่าคนส่วนมากนี่ปรุงแต่งทุกข์นะทั้งๆที่ความสามารถปรุงแต่งได้ทั้งสุขทั้งทุกข์แต่แกชอบปรุงแต่งทุกข์ แกก็ปรุงแต่งเรื่อง ความ คิดนะที่ประกอบด้วยตัณหาอุปาทาน นะความอยากสนองความต้องการในการเสพความยึดสำคัญมั่นหมายในสิ่งต่างๆเกิดเป็นความห่วงความกังวลความหวาดระแวงการกลัวจะเสียผลประโยชน์การกลัวจะแพ้เขาการกลัวว่าจะ อะไรต่างๆมากมายนะการกลัวตัวเองจะไม่ได้นะจะไม่สำเร็จแล้วก็เกิดความเครียดนะความกังวลความกลัดกลุ้มใจ แล้วก็รับสิ่งอารมณ์เข้ามาทางตาหูจมูก อะไรก็ตามที่มันกระทบในทางไม่สบายใจเก็บมาแล้วก็เอามาปรุงแต่งเวลามานั่งเงียบก็แม้แต่เวลานอนบางคนก็ไปเก็บเอาแต่อารมณ์ที่มันกระทบกระทั่งแล้วไม่สบายใจเนี่ยมาคิดปรุงแต่งตอนนี้ความสามารถปรุงแต่งนี้ก็เอามาใช้ในทางที่ปรุงแต่งทุกข์ ก็ปรากฏว่าคนจำนวนมากที่ไม่ได้ฝึกฝนพัฒนาตนเองไม่รู้ตัวข้างนอกตัวเองก็ประดิษฐ์ปรุงแต่งสร้างสรรค์วัตถุเสพไอ้ข้างในใจก็ปรุงแต่งทุกข์คู่กันไป ไอ้ข้างนอกก็จะหาสุขจากสิ่งเสพไอ้ข้างในก็ปรุงแต่งทุกข์ให้ตัวเองอยู่เรื่อยเลยตลอดเวลาคู่กันเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเป็นอย่างนี้กันมากเลยเพราะฉะนั้น ไอ้ข้างนอกก็ทะยานหาวัตถุเสพนักหนาไม่สุขสักทีไอ้ข้างในก็ทุกข์ใจก็เครียดไม่มีความสบายใจเลยใช่ไหมฉะนั้นถ้าไปอย่างนี้แล้วมันจะ บรรลุจุดหมายชีวิตดีงามมันจะมีความสุขได้ยังไงไม่มีทางนะเพราะว่าใช้ความสามารถในทางที่ผิด นี่ก็รวมความก็คือมนุษย์ปัจจุบันนี้เพราะว่าไม่ได้ศึกษา ก็ใช้ความสามารถในทางที่ผิดนะข้างในตัวเองก็ปรุงแต่งทุกข์ เอาอะไรแต่อะไรมาก็เก็บมาก็มาปรุงแต่งเรื่องความเครียดความกังวลกระวายจนกระทั่งเป็นลักษณะสังคมยุคนี้เลยเป็นสังคมที่คนมีจิตใจเครียดมากนะ แล้วก็เอาการปรุงแต่งนี้ก็มาจากความสัมพันธ์ในสังคมด้วยในการที่ว่าเป็นระบบแข่งขันแย่งชิง เรื่องของระบบสังคมก็มาหล่อหลอมจิตใจนะทำให้เพิ่มความเครียดยิ่งขึ้น ก็กลายเป็นทุกข์ในจิตใจและกล่าวออกมาระบายก็เป็นทุกข์แก่สังคมเพราะว่าคนที่มีทุกข์นี่ก็มีความโน้มเอียงในการที่จะ ระบายทุกข์ให้แก่ผู้อื่นนะ อันนี้ เราก็บอกว่าเอ้าให้ท่านเปลี่ยนซะ ให้ใช้ศักยภาพความสามารถในการปรุงแต่งเนี่ยมาปรุงแต่งสุขซะแทนที่จะปรุงแต่งทุกข์ก็ปรุงแต่งกุศลธรรมและปรุงแต่งความสุข ก็ สิ่งที่เรามองเห็นสิ่งเดียวกันเนี่ย นะถ้ามองในแง่ไม่ดีก็ทำให้ไม่สบายใจปรุงแต่งใจก็ทุกข์แต่ถ้าเรารู้จักมองเราอาจจะหาประโยชน์จากมันได้ปรุงแต่งใจให้เป็นสุขก็ได้ใช่ไหม หรือว่าสิ่งที่ได้พบได้เห็นมากมายจิตใจมักจะไปติดกับสิ่งกระทบที่ไม่สบายใจไม่ชอบใจ อันนี้สิ่งที่น่าสบายใจไม่เก็บเอามาเราก็ไปเอาเก็บเอาสิ่งที่ดีๆน่าชอบใจสบายใจเอามามาปรุงแต่งจิตใจของตัวเองหรืออะไรที่มันเข้ามาแล้วจะรบกวนจิตใจไม่มีประโยชน์เราก็ใช้สติกันมันเสีย เราไประลึกเอาสิ่งที่ดีงามมานี่พระพุทธเจ้าก็เลยสอนวิธีปรุงแต่งจิตนี่คือเรื่องของสมถะทั้งหมดเลย เรื่องของสมถกรรมฐานการฝึกสมาธิเรื่องจิตภาวนานี่เป็นการที่ทำให้มนุษย์ ได้สามารถใช้ศักยภาพของตนเองในการสร้างสรรค์ปรุงแต่งความสุขให้แก่ตนเองในภายในนะ ก็สร้างปรุงแต่งจิตภายใน อย่างว่า อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วพุทธานุสติธรรมานุสติทำไมคุณไประลึกเรื่องไม่เข้าเรื่องล่ะทำให้ทุกข์โดยใช่เหตุ ก็เอามาระลึกเรื่องที่ดีๆที่ถ้ายังนึกไม่ออกนะก็เอาละพุทธานุสติบ้างธรรมานุสติบ้างสังขานุสติบ้างศีลานุสติบ้างจาคานุสติเทวตานุสติมรแม้แต่มรณานุสติมรณสติระลึกถึงความตายก็ยังน่าที่คนเขาว่าน่ากลัวนั้นระลึกเป็นมันก็ได้ความสุขเออแปลกดีเหมือนกัน นะรู้จักใช้โยนิโสมนสิการพระพุทธเจ้าบอกว่า ให้ ปรุงแต่งจิตในแง่ดีแล้วรู้จักเอาประโยชน์จากทุกสิ่งทุกอย่างแม้ที่เลวร้ายที่สุดที่เราไม่ชอบใจน่ากลัวที่สุดก็เอามาลึกก็ทำให้ใจสบายได้นะถ้าระลึกเป็น ตกลงว่าพระพุทธเจ้าสอนเยอะนะแม้แต่หายใจอ่ะคุณ ไม่รู้จะทำอะไรใจไม่สบายก็ใช้สติไม่เอาอารมณ์นั้นมานึกคิดอ้าวคุณหายใจเป็นซะหายใจมาตลอดทุกวันไม่เคยหายใจโดยความรู้ไม่เคยหายใจเป็น หายใจเรื่อยเปื่อยไปหายใจตามอารมณ์เวลาโกรธก็หายใจแรงฝืดฟาดนะทำให้เสียสุขภาพหรือว่าเวลากลัวก็กลั้นหายใจซะทำให้หายใจไม่ได้ประโยชน์ก็หายใจให้เป็นหัดหายใจหายใจอย่างมีสติต่อมาก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อร่างกายต่อสุขภาพด้วยนะหายแล้วเวลาไม่มีอะไรจะทำเดี๋ยวจะไปกลุ้มกังวลไปปรุงแต่งไม่เข้าเรื่อง ก็ไม่ต้องนึกอะไรก็กำหนดลมหายใจซะนะเอาจิตอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกสบายสบาย หายใจสบายสม่ำเสมอได้ประโยชน์กับร่างกายตัวเองด้วยและรักษาจิตใจทำให้จิตใจนั้นอยู่กับสติอยู่กับสิ่งที่ไม่มีโทษก็ไม่ปรุงแต่งในเรื่องร้ายไม่มีความทุกข์ด้วยนะ หรืออย่างปรุงแต่งให้ดีกว่านั้นอีกเวลาหายใจก็ปรุงแต่งไปด้วยว่าหายใจเข้าจิต อะไรทำจิตให้เบิกบานหายใจเข้าทำจิตให้โล่งเบาหายใจออกนะเวลาหายใจเข้าก็ทำใจให้สบาย ชื่นบานผ่องใสเวลาหายใจออกก็ทำใจให้ปลอดโปร่งโล่งเบานะภาวนาใช้คำว่าภาวนาแบบภาษาไทยก็ได้ว่า เอามาใช้ปรุงแต่งเวลาปรุงเวลาหายใจก็ปรุงแต่งใจไปด้วยอย่างที่ว่านะฮะ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งง่ายๆทำจิตเบิกบานหายใจเข้าทำจิตโล่งเบาหายใจออกทำอย่างนี้ไปทำใจของตัวเองทำตามคำที่ว่าก็สบาย มีความสุขไม่เอาเรื่องไม่เข้าเรื่องมานึกมาคิดนะ แล้วปรุงแต่งจิตนี่เยอะนะอย่างน้อยก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าทำใจให้มีปราโมทย์ความร่าเริงเบิกบานใจปีติความอิ่มใจปัสสัทธิความสงบเย็นผ่อนคลายกายใจ แล้วก็สุขความโล่งโปร่งเบาคล่องใจสะดวกใจ แล้วก็สมาธิความมีจิตสงบ แน่วแน่ตั้งมั่น อยู่ตัวไม่ถูกรบกวนด้วยอะไรทั้งสิ้นนะนี่อย่างนี้ถ้าได้ภาวะจิตห้าอย่างนี้ประจำอยู่ก็สบายมีความสุขนี่ก็การปรุงแต่งเท่านั้นนะฮะ ใช้ความสามารถในการปรุงแต่งที่มนุษย์มีอยู่นี้ให้เป็นประโยชน์อย่าไปปรุงแต่งให้เกิดโทษแก่ตนเอง พอปรุงแต่งอย่างนี้แล้วก็จะไปเชื่อมกับการทำให้เกิดปัญญา พอจิตมันเป็นสมาธิจิตที่ดีเป็นกุศลนี่มันจะคิดอะไรต่ออะไรมันก็โล่งเบาก็คิดคล่อง ก็เอาจิตที่ มีสมาธิจิตที่ดีนี้ไปใช้ประโยชน์ถ้าเรียกว่าเป็นจิตที่เป็นกัมมนียะ จิตที่เหมาะกับการใช้งานก็ไปสู่การ พัฒนาปัญญา แล้วพัฒนาปัญญาให้เกิดความรู้ความเข้าใจในสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริง ตอนนี้แหละ ก็จะถึงสุขขั้นสุดท้ายเรียกว่าสุขเหนือปรุงแต่งแหละเมื่อกี้นี้สุขในขั้นปรุงแต่งนะพวกสมถะ ต่อไปสุขขั้นสุดท้ายสุขเกิดจากปัญญาเหนือปรุงแต่งเรียกว่าวิปัสสนา พอวิปัสสนาตอนแรกก็ยังปรุงแต่งเอาปัญญามาปรุงแต่งจิตให้ก้าวไปในกุศลธรรมให้พ้นจากทุกข์ให้มีแต่ความสุขเป็นประจำใจจนกระทั่งพอปัญญานี้ เจริญงอกงามพรั่งพร้อมสมบูรณ์รู้เข้าถึงความจริงของสิ่งทั้งหลายแล้ว ก็จะเป็นจิตที่เป็นอิสระ ตอนนี้เป็นจิตเหนือปรุงแต่งเป็นความสุขที่ไม่ต้องปรุงแต่งเป็นขั้นสูงสุดอันนี้เอาไว้ครั้งต่อไป